สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็อยู่เกม Valiant Force 2 กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะเป็นคลิปอัปเดตข้อมูลเกมของ Valiant Force 2 ครับ เพราะวันนี้ patch ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยเพื่อนๆ แล้วมันก็มีหลายๆสิ่งนะครับที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงนะ และที่เด็ดที่สุดของ patch นี้นะครับก็คือนี่เลยเพื่อนๆ น้องโมนิก้าระดับ SR นะครับสำหรับโมนิก้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องสุ่ม gacha หาครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครแจกจากอีเวนต์ครับโอ้โหผมบอกเลยเพื่อนๆ มันสุดยอดมากนะ ไม่ว่าจะเป็น art นะครับ หรือว่า skill นะครับของน้องเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยดีงามไปหมดเลยครับสำหรับส่วนที่เด็ดเนี่ยผมก็มา spoil แล้วนะครับ แน่นอนว่ามันก็ไม่ได้มีส่วนดีทั้งหมดนะครับ ส่วนที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็มีมาด้วยเพื่อนๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาไล่ดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเขามีของขวัญชดเชยนะครับที่ปิด maintenance serve นะครับเป็นเพชร300 เม็ดแล้วก็พลังงาน 60 หน่วยนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปรับกันที่จดหมายด้วยนะ ส่วนรายการที่อัปเดตรอบนี้นะครับ อย่างแรกอีเวนต์จำกัดเวลาใหม่ครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะ Refresh กลุ่ม Summon Hero นะครับ ก็จะเป็นตู้ Summon ใหม่ แล้วก็จะมีการแก้ไข skill ต่างๆนะครับ อย่างแรกกระตุ้นการโจมตีของเอสทีเลียกลับมาใช้งานได้อีกครั้งแล้วนะครับ แล้วก็มีอัปเดต skill อาชีพติดตัวของผู้หยั่งรู้ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน สาขาอาชีพเลเวล2ของ Berserker จะได้รับ skill ติดตัวเพิ่มเติม แก้ไขจำนวนการกระตุ้นสูงสุดสำหรับ skill อุปกรณ์ให้ถูกต้องนะครับ ก็สำหรับข้อนี้เนี่ย ใครที่เคยเห็นน้องโลล่า attack เวอร์นะครับ มันจะไม่สามารถทำได้แล้วเพื่อนๆ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย เอาจริงต้องบอกว่ามันเป็น bug ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าไอ้เอฟเฟกของอุปกรณ์อ่ะ มันทำงานได้แบบ unlimited นะครับ ตอนนี้เขาก็ปรับแก้ไขให้มันถูกต้องแล้วนะ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้น้องโลล่าเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบนะครับ แต่ถ้าถามว่าน้องยังเก่งอยู่ไหม ความเห็นส่วนตัวนะ ผมว่าก็ยังเก่งอยู่ดีครับ เพราะว่าสายอาชีพนักธนูเนี่ยมันเป็นสายอาชีพโจมตีระยะไกลอยู่แล้วนะครับ มันได้เปรียบตัวละครสาย Berserker แล้วก็สาย Shadow ค่อนข้างเยอะนะ และสุดท้ายครับ skill ค่ำคืนมืดบอดกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ เอาจริงอันนี้ skill อะไรวะ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ หัวข้อต่อมาแก้ไขคำอธิบายต่างๆนะครับ ก็สำหรับคำอธิบายเนี่ยเอาจริงผมว่าไม่มีอะไรมากข้ามเลยละกัน สุดท้ายอัปเดตและแก้ไขจุดบกพร่องอื่นๆนะครับ อย่างแรกอัปเดตบาซ่าครับ อันนี้บอกเลยเพื่อนๆ อันนี้นรกมาก <laughs> นรกมาก เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับ เรือเหาะข้อผิดพลาดในการส่งออกฮีโร่ในการสำรวจ1นะครับ ใครที่ไม่ได้สำรวจ1ก็น่าจะไม่กระทบอะไรมั้ง ผมก็ไม่กระทบนะตรงนี้ แกลเลอรี่ข้อผิดพลาดของโบนัสคอลเลกชันเซตของตกแต่งเรือเหาะนะครับ คลังเก็บของข้อผิดพลาดจำนวนทองที่ได้รับจากการขายอุปกรณ์ แล้วก็โลล่าครับ การปรับใหม่จะต้องใช้เทียนแห่งการปรับใหม่ การเลื่อนขั้นฮีโร่จะเพิ่มค่าสถานะนะครับ เอาจริงอันนี้อ่านแล้วงงนะ ต้องไปดู ข้อผิดพลาดของสิ่งที่ต้องใช้ในการอัปเกรดวินัยของกิลด์ข้อผิดพลาดใน quest รายสัปดาห์ แก้ไขความสำเร็จระยะยาวเพื่อนสุดที่รักให้กลับมาทำงานได้ อัปเดตข้อความ แผนที่ และการแก้ไขจุดบกพร่องอื่นๆนะครับ โอเค ก็มาเดี๋ยวเราเริ่มดูจากน้องโลล่าก่อนเลยดีกว่า ก็สำหรับโลล่านะครับ เขาบอกว่าการปรับใหม่จะต้องใช้เทียนแห่งการปรับใหม่เหรอ อ๋อ อันนี้นะครับ เอ้ย ตอนแรกโลล่าไม่ได้ใช้อันนี้เหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่เหมือนก่อนหน้านี้ผมก็ใช้นะครับ มันก็ใช้ใบนี้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่ใช้นะ แล้วก็การเลื่อนขั้นนะครับ จะได้เพิ่มสถานะนะ อ่านจากหน้า skill ดีกว่า นี่ครับ เลเวล1นะ โจมตี1 unit สร้างความเสียหายธาตุดิน มอบ skill กระตุ้นนะครับ เมื่อ unit ที่เป็นมิตรถูกโจมตีจะจู่โจม unit ภายในระยะด้วยการโจมตีธรรมดา ซึ่งจะสร้าง damage เพิ่มเติม นี่เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอัปเกรดน้องโลล่าเป็น4ดาวนะครับ เขาจะได้ความสามารถ boost โจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ อ๋อ นี่ไง ผมว่าไอ้ที่เขา nerf อุปกรณ์ที่ใช้โลล่าทำ damage เวอร์ตอนนี้เนี่ยคือถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ damage น้องโลล่าคืนมานะครับ เพื่อนๆก็ต้องอัพน้องให้เป็น4ดาวนะ แล้วก็ต่อมานะครับสายอาชีพผู้หยั่งรู้นะครับทำอะไรได้บ้างสำหรับผู้หยั่งรู้นะครับ effect skill กระตุ้น unit 1ตัว สุ่ม unit ที่เป็นอัศวิน Crusader หรือ Zealot นะครับ จะมอบ buff ป้องกันตายให้นะ ซึ่งจากเดิมรู้สึกว่าไม่มีตรงนี้มั้ง มันสุ่มให้ใครก็ได้เหรอ อันนี้ผมจำไม่ได้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมจำไม่ได้บอกตรง แล้วก็สาขาอาชีพ 2 ของ Berserker นะครับ ได้รับการปรับปรุงด้วยนะ ก็สำหรับสาขาอาชีพ2 Berserker คือไหนอันนี้เหรอ น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า เอาจริงอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ ผมจำไม่ได้ด้วยว่า skill มันเป็นยังไงนะครับจำไม่ได้นะครับว่าอะไรเปลี่ยนนะ ใครที่ทราบนะครับ ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกผมหน่อยนะ ผมนึกไม่ออกจริงๆตรงนี้นะครับ เรามาดูต่อมาที่บาซ่าดีกว่าเพื่อนๆ ผมว่าอันนี้เนี่ยน่าจะกระทบคนเยอะที่สุดแล้ว นี่เลยครับ ร้านค้าประจำวันนะครับ ที่จะสามารถใช้ทั้งเพชร แล้วก็ใช้ทองในเกมซื้อของได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีปรับราคาใหม่เพื่อนๆ ราคามันดีดมาประมาณ 3 เท่าได้เลยนะครับ ในส่วนของอันที่ใช้ทองซื้อนะสำหรับของที่ใช้เพชรซื้อเนี่ยมันราคาเท่าเดิมเพื่อนๆ ซึ่งผมบอกเลยว่าอันนี้โคตรหนักเพื่อนๆ ก็ไออุปกรณ์ตัวเลือกอะจากเดิมนะครับ 120,000ป่ะ คืออันนี้ผมโชว์ให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่าในจอผมมันไม่มีอยู่นะครับ แต่ที่ผมไปดูคนที่โค้ดมาแปะอะราคามันเด้งไป 360,000 ทองเลยครับสำหรับในส่วนนี้นะครับ ผมคิดว่าที่ทีมงานเขาปรับเนี่ย เพราะว่าคนเนี่ยเขาไม่ฟาร์มกันเพื่อนๆ ทุกคนมารอซื้อในร้านค้าอย่างเดียวนะครับ แล้วเขาก็อยากให้คนอ่ะใช้ stamina ในการฟาร์มหรือมั้ง อันนี้คือผมพูดแบบพยายามช่วยแล้วนะ เขาก็เลยปรับให้ราคาทองที่ใช้เนี่ยมันแพงขึ้นนะครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยผมว่าปรับแบบนี้เนี่ยมันโหดไปหน่อย คือราคาแรงขึ้นประมาณ 2 เท่าเนี่ยยังโอเคนะ แต่ 3 เท่าอ่ะผมว่ามันโคตรโคตรแรงเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับใครที่จะรอซื้อของในร้าน ลองชั่งใจดูดีๆ ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะซื้อนะครับ โอเค ก็สำหรับ patch เก่านะครับ จบไปเพื่อนๆ เรามาพูดถึงของ patch ใหม่กันบ้างนะครับ อย่างแรกเลย ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นการ summon เพื่อนๆ โดยรอบนี้เนี่ยจะมีตัวละครนะครับอัปเดตมาถึง 2 ตู้เลยครับ จะเป็น drake กับ elenor นะครับ 2 ตัวนี้นะ ก็สำหรับความสามารถเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปส่องกันได้แล้วนะครับ จากที่ดูนะครับมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากที่ผมได้ทำคลิปพูดไปนะ ก็ใครที่ต้องการตัวละคร 2 ตัวนี้นะครับ ก็ลองมาสุ่มหากันได้นะ และถ้าเพื่อนๆลองไปดูจากในกลุ่มนะครับ ที่เขามีให้แบบโพสต์อวด gacha จะบอกว่าคนเปิดได้กันเยอะมากเพื่อนๆ ผมไม่รู้ว่าทีมงานเนี่ยเขาปล่อย rate อะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปลองกันเองนะ โอเค ก็สำหรับ section summon นะ อันนี้ผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ต่อมานะครับ เรามาดูอีเวนต์กิจกรรมดีกว่าเพื่อนๆสำหรับกิจกรรมในรอบนี้นะครับ มันก็จะเป็นกิจกรรมถ้าเทียบกับเกมอื่นเนี่ยจะเป็น event story นะครับ คือมันจะมีในเรื่องของกิจกรรม แล้วก็จะมีด่านกิจกรรมนะครับ นี่เลยให้เราลงเคลียร์นะครับ จะมีแบบปกติแล้วก็แบบยากนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าใครเล่นจบแล้วเนี่ยมันไม่ยากเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ฟาร์มของปกติเลยนะครับ แต่ว่าใครที่เพิ่งเล่นหรือว่ายังเล่นไม่จบเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะในช่วงด่านหลังๆนะครับ เพราะว่าค่าพลังของด่านเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านยาก8นะครับ ค่าพลังที่แนะนำเนี่ยมันก็ต้องการประมาณ 83,000 แล้วนะ และสำหรับเป้าหมายหลักของกิจกรรมนี้เนี่ยง่ายๆเลยเพื่อนๆ เราจะต้องลงด่านนะครับ เพื่อฟาร์มกุญแจที่เป็นแบบนี้นะครับ กุญแจยอดเสานะครับ เอามาไว้ใช้สู้กับบอส เพื่อฟาร์มเขี้ยวมังกรอีกทีครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นด่านทั่วไปที่ไม่ใช่บอสเนี่ย เวลาลงอ่ะมันจะใช้ stamina 10 หน่วยนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นด่านบอส อันนี้เนี่ยเราจะต้องใช้กุญแจในการลงนะครับ ซึ่งบอสเนี่ยมันก็จะ drop เงิน แล้วก็เขี้ยวจำนวนมากให้กับเรานะ และสำหรับเขี้ยวนะครับ มันก็จะเอามาเปิดกล่องอีเวนต์ตรงนี้อีกทีเพื่อนๆ ซึ่งกล่องอีเวนต์เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 กล่องด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่รีบ ผมแนะนำว่าให้สุ่มของให้หมดก่อนนะ เพราะว่าของที่น่าสนใจในกล่องเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่มีเพชรด้วยนะ ใครที่เคยเล่นเกม Princess Connect Redive มาเนี่ย น่าจะชินกับระบบอีเวนต์อันนี้นะ เพราะผมคิดว่ามันคืออันเดียวกันเลยครับ และที่เด็ดที่สุดในตู้นี้นะครับ ก็คือนี่เลย Aetheryte ของโมนิก้านะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเปิดครบทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆจะได้เศษมา เศษของโมนิก้ารวมแล้ว เดี๋ยวผมลองนับก่อน อันนี้ 50 นะครับ แล้วก็อันนี้อีก 50 อันนี้อีก 100 โอ้โหก็เท่ากับตอนนี้เท่ากับ 200 แล้วนะ แล้วก็รวม 300 เศษเลยเพื่อนๆ โอ้โห โคตรเยอะนะ ที่สำคัญมันจะมีอุปกรณ์ระดับ R นะครับ จะเป็นเซตอุปกรณ์พิเศษเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยเป็นเซตลด cooldown ด้วยครับ บอกเลยว่าโคตรเด็ด อันนี้โคตรเด็ด พลาดไม่ได้นะ หลักๆก็ง่ายๆแค่นี้เลย ลงอีเวนต์นะครับ ฟาร์มกุญแจเพื่อไปตีบอส แล้วก็เอามาเปิดกล่อง summon นะครับ แต่ของแจกแค่กล่อง summon เนี่ยมันอาจจะไม่พอเพื่อนๆ ทีมงานเนี่ยเขาก็เลยมี event quest นะครับมาเสริมช่วยเราอีกทีหนึ่งนะ ซึ่ง event quest เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมมาเช็คนะ เพราะว่ามันจะมี quest ต่างๆให้เราทำทุกวันนะครับ มันก็จะได้รับเขี้ยวมังกรเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถเคลียร์กล่องกิจกรรมได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มันจะมีอีเวนต์แบบจำกัดด้วย คือสามารถเคลียร์แล้วก็รับของได้ครั้งเดียวนะครับ อันนี้เพื่อนๆอย่าลืมมาเช็คกันด้วยนะก็นี่ครับ มันได้ทั้งเขี้ยวนะครับ กุญแจแบบมหาศาล มีตั๋ว gacha ด้วย แล้วก็ดีเลยที่เด็ดที่สุดนะครับ จะเป็นการ์ดบอสครับ ก็สำหรับความสามารถของการ์ดบอสอันนี้นะครับ จะสามารถเพิ่มพลังป้องกันกายภาพแล้วก็ป้องกันเวทเป็น stat หลักได้นะ แล้วก็จะมี skill สะท้อนน้ำที่จะสามารถสะท้อนไฟนะครับให้กับ unit ให้แก่1 unit จำนวน 26.67% อันนี้เลเวล1นะ ไปเลยเวลา1 turn และถ้าเป้าหมายที่เราเลือกเป็นตัวละครธาตุน้ำนะครับ จะได้สะท้อนไฟนะครับเพิ่มขึ้นอีก 33.33% ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ เท่านั้นยังไม่หมดเพื่อนๆ อย่าลืมมาเช็คแถบด้านล่างด้วยนะครับ มันจะมีกล่องที่ได้ตั๋วแล้วก็มีเพชรนะครับ แล้วก็นี่การ์ดบอสใบสุดท้ายนะครับใบที่ 5 นะ ส่วนกล่องที่ 3 นะครับ จะมีฉายาแล้วก็อีเทอร์ไลท์โมนิก้าอีก 25 เศษด้วยครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ตาศักดิ์สิทธิ์แห่งเสียงเพรียกนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องเอามาให้ได้เพื่อนๆ เพราะถ้าไปซื้อราคาอันละ 379 บาท โคตรแพงนะ แล้วก็ยังมีวาเลียนไนนะครับ ให้เรา 1 ชิ้นด้วยนะ โอ้โห แล้วก็กรอบรูป อันนี้สวยจัด ชื่อว่าดับไฟนะครับ <laughs> เอาจริงไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ แต่ว่าสวยจริงนะ และสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะจากกันเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของโมนิก้าหน่อยดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับโมนิก้าตัวที่เราจะได้แจกฟรีนะสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยนี่ครับน้องโมนิก้านะ โอ้โหบอกเลย art สวยจริงเพื่อนๆ แล้วประเด็นคือเศษที่ได้มาเนี่ยมันจะได้มารวมนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำทุกอย่างครบรวมแล้ว 325 เศษครับ ซึ่งเพื่อนๆจะสามารถปลดน้องโมนิก้าเป็นระดับ 4 ดาวได้เลยนะครับ ดังนั้นห้ามพลาดนะครับ เพื่อนๆต้องปลดล็อกทุกอย่างที่จะได้เศษน้องโมนิก้าที่ผมได้อธิบายไปในข้างต้นนะ แล้วก็สำหรับ skill ของโมนิก้านะครับทำอะไรได้บ้าง skill เรียกใช้นะครับ มีดของตัวตลก หาก unit นี้อยู่ใน 2 ช่อง จะสามารถโจมตีศัตรู 1 เป้าหมายได้นะครับ cooldown 4 turn ระยะ 1-3 ช่อง และหาก unit นี้อยู่ใน 2 ช่อง จาก unit ศัตรูนะครับ จะสามารถสร้าง damage กายภาพธาตุไฟแรง 250%ได้นะครับ แต่ถ้าอยู่ไกลมากกว่า 2 ช่องนะครับ จะสร้าง damage กายภาพธาตุไฟเปลี่ยนเป็น 350%เลยครับ นอกจากนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่ภายใน 2 ช่องนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะมีแค่ข้อเสียนะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็เสริม debuff ติดมาให้ด้วยนะ เรียกได้ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลเนี่ยก็ไม่มีข้อเสียเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะถ้าอยู่ภายใน 2 ช่องนะครับ ถึงแม้จะตีเบาแต่สามารถทำให้ศัตรูนะครับลดพลังป้องกันกายภาพ เป็นจำนวน 14%ของพลังป้องกันกายภาพ unit นี้เป็นระยะเวลา 2 turn ได้นะครับ แล้วก็ passive ของน้องโมนิก้านะครับ จะมีโอกาส 65%เมื่อ unit นี้ทำให้ศัตรูติด debuff จะสามารถกระตุ้นให้เพื่อนนะครับโจมตีทำ damage 55%ได้ครับ ก็ถ้าดูจาก skill active เฉพาะตัวแล้วนะครับ เอาจริงการกระตุ้นของโมนิก้าเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างยากนะ เพราะมันเป็นนักธนูที่เพื่อนๆจะต้องเอาตัวไปแลกนะครับ ต้องอยู่ภายใน 2 ช่องห่างจาก unit ศัตรูถึงจะสามารถ debuff ได้นะ ส่วนสายอาชีพนะครับโมนิก้าเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนได้ 2 สายครับ สายแรกจะเป็นสายคนซุ่มยิงนะครับ ซึ่งสายนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าจะเป็นสายที่ popular มากนะครับ เพราะมันจะสามารถเพิ่ม range ทำให้โมนิก้าเนี่ยยิงได้แบบโคตรไกลนะ ด้วย passive ความสามารถของพลซุ่มยิงนะครับ เมื่อเข้าต่อสู้จะมอบระยะการยิงให้ถึง 2 ช่อง แล้วก็ boost พลังโจมตีให้ 18% นะครับ นานถึง 99 turn เลยครับ แต่เอาจริงสายนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับน้องโมนิก้ามากนะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ไกลเกิน 2 ช่องนะครับ โมนิก้าเนี่ยจะไม่สามารถยิง debuff ใส่ศัตรูได้ออร่าของโมนิก้าเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานนะครับส่วนต่อมาอีกสายหนึ่งจะเป็นสาย Berserker ครับโอ้โหอันนี้ก็เป็น damage แบบจัดเต็มเลยนะก็สำหรับสาย Berserker เนี่ยจริงๆอาจจะเหมาะกับน้องโมนิก้ามากกว่าก็ได้นะ <laughs> คือสายนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเอาหน้าไปไถอยู่แล้วนะครับสำหรับความสามารถของโมนิก้าเนี่ยเพื่อนๆมันจะเหมาะกับพวกตัวละครสาย Assassin ครับเพราะว่ามันจะลิงก์ได้พอดีเลยนะก็ถ้าผมเปรียบเทียบนะครับจะเป็นนี่เลยอย่างเช่นแลกาครับ ตัวนี้นะครับถ้าเอาไปลิงก์กับโมนิก้าเนี่ยเรียกได้ว่าได้ทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สรุปอัปเดตต่างๆของวันนี้ทั้งหมดมาให้เพื่อนๆแล้วนะครับถ้าเกิดมีส่วนไหนที่ผิดพลาดหรือว่าขาดตกบกพร่องไปเนี่ยยังไงผมขออภัยล่วงหน้ามาณที่นี้นะและถ้าไม่เป็นการรบกวนนะครับยังไงเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกผมหน่อยละกันเพราะว่าผมเนี่ยจะได้รู้นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปก็จะได้รู้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้กันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีในการสุ่ม gacha นะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
いいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。